โอ้โอ้
เอาทีละ
อ่ะทีละคนอันนี้ไม่ให้จริงนะ
ต่อคิวต่อคิวทีละคนเร็วๆมีกี่คนเนี่ย6คนพอดี
อ่ะเร็วๆ
เร็วๆ
มึงก็ให้ไปเลยคนละอัน
น้องคนแรกชื่ออะไรคะ
อ่ะหนูชื่ออะไรลูก
อ่ะหนูจุ่มเลยหนูกี่ขวบแล้วลูก
อ่ะหนูจุ่มหยิบอันหนึ่งอัน
7 ขวบ
หนูห้ามดูการ์ดหนูดูก่อน
อ่ะหนูดูก่อนข้างหลังหนูอยากได้อะไร
อยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้
ใส่ลุง
น้องอยากได้สายลุงค่ะทุกคนโอเคหนูจุ่มเลยลูก จุ่มเลย อย่าเพิ่งดูการ์ดนะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
นี่การ์ดลูก
อันนี้การ์ดนี่การ์ด
ดูประชากร
อุ้ย
ไหนเนี่ยดูเลย
เด็ก
อุ้ย
น้องได้ข้าวโพดน่ารักไหม
พูดอันนี้
น่ารักไหม เนี่ยโอเคโอเคต่อไปอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวพี่ขอคืนนะลูก
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ขอคืนนะขอคืนอันนี้ต่อไปชื่ออะไรคะ
น้องอ้วนค่ะ
น้องอ้วนชื่อน่ารักมาก
อ่ะน้องว่าอยากได้อะไรลูกอ่ะหยิบเลย
ไม่อ่ะ
อ่ะไหนหนูอยากได้ตัวอะไร
อยากได้ตัวไหนกี่ขวบแล้วคะ
8 ขวบค่ะ
8 ขวบแล้วค่ะทุกคน
ว้าว
อยากได้ตัวไหนนี่ค่ะตะวัน
ทำไม
อันนี้ค่ะนี่อันนี้ตดของชาวเด
น่ารักปะ
น่ารักมันน่า
อร์
พี่ต้องเอาไปส่งงานครูเปิดไปดิ
น้องอยากได้ตดของชาวเดอร์นะคะ
มีแต่ข้อความข้างใน
อ่ะจุ่มเลยห้ามดูกันนะ อะไร
อะไรของมึงอะไร
น่ารักจังเลยลูก
มึงอะไร
ต้องเหมือนกันแบบที่มันสด
เราใส่ข้างไหน
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อุ้ยอะไรอุ้ยน้องได้ secret
secret เป็นไงคะ
ฮะ
น่ารักไหม secret แตกค่ะ
secret
น่ากลัวไหม
โชว์กล้องโชว์
น่ากลัวไหม
อะไรอ่ะ
secret ค่ะโอเคคนต่อไปลูก
งง
สีเขียว
มา
งงงงงงง
เอาไหม
ชื่ออะไรคะ
กูพี่น้องยาด้วย
อายุเท่าไหร่
นะ
ไปต่อ
เอ็ด
เล่าก่อน
แถวต่อ
โตแล้ว
เล่าก่อน
แถว
เนี่ยอยู่ปออะไรจุ่มเลยจุ่มเลย
ต่อแถว
น้องเพลงนะคะ น้องเพลงอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวไหน
อยากได้สีเขียว
น้องเพลงอยากได้ secret แต่ว่า secret แตกแล้วไม่
secret ไปแล้วลูก
มีกล่องเดียวเหรอพี่
เป็นไร ใช่ตัวที่สองที่น้องเพลงอยากได้
ใช่
น้องเพลงอยากได้ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดซึ่งข้าวโพดออกไปแล้วลูก
ไม่เป็นไร ตัวที่สามที่น้องเพลงอยากได้คืออะไร
ตัวนี้ก็ได้
อยากได้
อ่ะน้องอยากได้ตด
ตดชาวเดอ
อ่ะน้องอ่ะ
ร์
อยากได้
เราสุ่มเลย
โชว์โชว์กล้อง อยากได้ตดชาวเดอร์สุ่มเลยลูก
ไหน
เย้
ห้ามดูการ์ด
กูยังไม่รู้
อ่ะดูดูดู
ตื่นเต้นไหม
สีเขียว
ว้า
โอ้
วได้ดอกทานตะวั
ย
ดอกทานตะวันอันนี้น่ารักมาก
น
โอเค คนต่อไปดีใจไหมคะเด็กๆดีใจไหมลูก
มึงอย่า
ชื่ออะไร
อุ้ยอย่าระวังนะลูก
ชื่ออะไรนะลูก
ไม่แล้ว
นิก นิกกี้คนที่เราเคยเจอกันเนี่ยจะจำพี่ไม่ได้ไม่เป็นไร จุ่มเลยลูกกี่ขวบแล้ว
ไม่ได้ตอบเขาหรอกแต่
จุ่มเลยลูก
ไม่ให้เราไปตองนี่เลยค่ะพี่
อันเนี้ยดวงดีแน่นอนหนูอยากได้ไหนนิกกี้
ข้างหลัง
อันนี้ข้างหลังนิกกี้อยากได้ไหน
เฮ้ย
อันนี้น้องหัวเขียวเป็นเลมอน
ไหม
นี่สายรุ้ง
ลูกบอลมึงแล้ว
พระอาทิตย์ทานตะวัน
มันได้สีเขียวเหรอ
ใช
ใช่ น่ารักไห่ม
น่ากลัวมาก
น่ากลัว อุ๊ยน้องบอกน่ากลัว
หน้าใครน่ากลัวมากเลยอ่ะ หน้า มือนคนนี้เลย
หน้าเหมือนคนนี้เลย
อย่า spoil อ่ะน้องนิกกี้จุ่มเลยลูกไม่เป็นไรอาจจะยังไม่มีในใจ
สีเขียวต้องเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ลาบูบูลูก
อันนี้ลาบูแบ้ลูก
อันนี้ ลาบูตอง
ลาบูต้อง
ลาบูตอง ลาบูตองเลยวะ
จุ่มเลยลูกแกะเลยอ่ะ
อาเธออยู่ไหนอาเธอทำสวยมากเลยนะ
หลับตาหลับตา
เออทำเองเลยเนี่ย
อ้าว
น้องดูการ์ดน้องได้หัวเขียวค่ะทุกคนนิกกี้ดีใจไหมลูก
น้องได้หัวเขียวดีใจไหมลูกได้สีเขียว
นิกกี้
อ้าวได้
นิกกี้ดีใจไหมเซลฟี่เซลฟี่
นิกกี้เล่นอะไรอ่ะ
โอเคนิกกี้
อาเธอร์ไปเร็ว
พี่
คนต่อไป
อาเธอร์
ไอ้พี่บอกว่าฝากบอก
อะไร
อ่าได้สักอะไร
ตากล้องหน่อยว่าของสีเหนียว
นิกกี้ถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อน
เลือกเลย
อาเธอร์เท่าไหร่แล้ว
เอาพี่อยู่สีเขียวแล้ว
เอาจริงดิ
อายุ
อายุ 3
เออ
อุ้ย
4 ยังไม่เข้า
ว้าว
เหนียวอาเธอร์ 3 ขวบเหรอครับอาเธอร์คุณได้ยัง
โรงเรียน 4 ขวบ 3
4 บวก
ครับ
3ได้7
อาเธอร์อยากได้ไหน อยากได้ไหน
อยากได้ไหน
ได้ฝั่งนู้นเนาะ
เล่นได้เพราะว่าพี่ต้องทำงานส่งครูเล่นได้
อยากได้ไหน โอ้อะไรมันก็
อ่าพระอาทิตย์
จุ่มจุ่มจุ่ม
พี่ในตัวมันไม่เท่ากัน
อ้าว
โอ้โหพี่นั่งวาดเอง6 อันให้ตัวเท่ากันหมดเลย
อาเธอร์ได้ใส่ลูกใส่ลูกอาเธอร์ดีใจไหมลูก ดีใจ
เย้
ทำอย่างนี้ดีใจอาเธอร์ทำอย่างนี้
กูตกมันกูว่าตก
อ้าวอ้าวน้องไม่เล่นด้วย
เยี่ยม
อะไรอีกอันนึงเหลืออีกอันนึง
เย้หนูดีใจหนูได้สีเขียวหนูได้สีเขียว
ไม่เป็นไรใครอยากจุ่มไหมเหลืออันหนึ่ง
อ่ะ
ไม่
อุ้ยไม่เล่นหน่อยหรอ
หนู ได้ไหมอ่ะ
ไม่มี
อ่าอ่าอ่าโอ้
กฎกติกา
ผมรู้ว่าตดชาวเดอร์
พี่ใส่ไว้ในนี้
ไม่ใช่
กฎกติกา
ได้ไหม
ใครยกมือขึ้นก่อนเขาได้ชนะ น้องคนนี้ได้
อ้าวอะไรอ่ะ
ต่อไปนะคะเหลืออะไรให้ทาย
อ๋อเหลืออะไรเหลือพระอาทิตย์กับ
อ้าอย่าบีบ พี่ต้องทำงานส่งครู
ไม่เหลือพระ
อย่า
อาทิตย์กับดอกกับ
ตอนนี้
ดอกชาวเดอร์
สิ่งที่เราเหลืออยู่คือพระอาทิตย์กับ
เปลี่ยน
อ้า
ตดชาวเดอร์
มึงเก็บ
ไหนอ่ะ
น้องเพลง
อันไหน
อันนี้ของอันนี้
น้องเพลงจะได้อะไรไปนะคะระหว่างพระอาทิตย์กับตดชาวเดอร์โอเคน้องเพลงจุ่มเลยลูก
อันไหนพี่ขอ กล่องคืนหน่อย
อันนี้ค่ะพี่หนูอยากอยู่
อยากได้อะไรครับ
อยากได้
หนูอยากอยู่
เดี๋ยวแม่พี่มาแล้วลูก
น้องเพลงอยากได้ตดชาวเดอร์ค่ะทุกคน
แม่พี่จะมารับ
ยังไม่ย่อท้อต่อต้นชอเดอร์
จุ่มเลย
ได้ตัวนี้
เย้เก่งมาก
ตดชาวเดอร์จะแตกไหมนะคะ
นี่การ์ดกันนะ
ใช่ห้ามดูการ์ดหลับตา หลับตาปีเลย
ปี
เฮ้ย
พระอาทิตย์ดีใจไหมลูก
เฉลยไม่มีต่อเช้าเด้อ
โอเคทุกคน
อ้าวไม่
มาถ่ายรูปรวม
เอาพี่
มึงน้องเก็บแล้ว
อ้าว น้องเก็บหมดแล้วมึงไม่เป็นไรหรอก
เอาเลยพี่
น้องเก็บแล้ว
ไม่เป็นไรทุกคนมาถ่ายรูป
ครบไหมอ่ะไม่มันอยู่ประเด็นคืออยู่ครบไหม
พี่ค่ะพี่
1 2 3 4
ครับ
เอามันไม่มีตด
5
อ้าวเหี้ยหาย
ชาเลย
หายอันนึงใครเอาไป
ของค่อยไม่ได้